เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง บุคคลที่เห็นในภาพก็มีตัวตนจริงๆ กับชีวิต ด๊อกเตอร์บ้านนอก แมะ ทำไปได้
คิดว่าไงอ่ะลุงจะไปเรียนหนังสือในวัยหกสิบกว่าปีน่ะ
ฮะ อย่างลุงเนี่ยนะเรียนหนังสือ
เอาแน่เหรอลุง
ลุงลุงอยากกลับมาเรียนหนังสือทำไงดีอ่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านดีกว่าไหมลุง
Lifelong Learning การศึกษาแนวใหม่ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาแนวใหม่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะเป็นทักษะชีวิตให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รวดเร็ว ในปัจจุบัน สังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้น การที่มนุษย์จะสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้นั้น จำเป็นที่จะต้องปรับตัว
เมื่อสมัยลุงเป็นเด็กๆอ่ะเรียนอยู่บ้านนอกได้เรียนแค่จบมศสามไม่ได้เรียนโรงเรียนเหมือนคนอื่นไปเรียนที่โรงเรียนวัดแล้วก็กลับมาพอจบมศสามแล้วก็หางานทำแล้วไปสอบตำรวจพอสอบติดตำรวจแล้วปุ๊บก็รับราชการเป็นตำรวจ
การจะปรับตัวเองได้นั้น จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองผ่านการเรียนรู้ เพื่อให้เท่าทัน ด้วยการปรับความรู้ให้ทันสมัยอยู่เสมออย่างต่อเนื่อง อย่างการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งให้การส่งเสริม สนับสนุน ตัวแปรที่สำคัญ ซึ่งมีบทบาททั้งสามฝ่ายได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการส่งเสริมให้เป็นผู้มุ่งอนาคต ส่งเสริมให้เป็นผู้เห็นคุณค่าในตนเอง ส่งเสริมให้เป็นผู้รู้จักตนเอง ส่งเสริมให้เป็นผู้มีความเชื่อมั่นในตน
Everyone, how do you deal with pressure or stressful? Hey, you, you. Yes, and the answer is I will take a
ครูสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็น ได้สัมผัส และได้ฝึกปฏิบัติจริง
ว่าให้ลุงมาเรียนหนังสือลุงบอกว่าลุงไม่ได้จบม หก อ่าเขาบอกว่าให้ไปเรียนที่กศน ให้อาวุธม หกเนี่ยอ่าไปสมัครสอบไปสมัครเรียนปริญญาตรีผมต้องอ่ามุ่งมั่นและตั้งใจเรียนให้อย่างหนักเพราะว่าเราเป็นคนที่มีอายุมาก อ่าอีกอย่างหนึ่งโดยการตั้งใจเรียนเพราะว่าไม่ว่ากิจกรรมของทางโรงเรียน หรือว่าอะไรก็ตามครูครูอาจารย์ให้ เวลาสอนการบ้านอะไรทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องพยายามตั้งใจพอกลับจากเรียนแล้วเราก็ต้องกลับไปทบทวนที่ที่บ้าน
ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งให้การส่งเสริม สนับสนุน ร่วมกันช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน เป็นผู้เรียน
ตอนตอนแรกๆคิดว่าจะเรียนจบแค่ปริญญาตรีแล้วก็ มาการเรียนเพราะว่า เมื่อเราเรียนเราเราเรียนเรามีความมีความสุขและมีความเข้าใจมีความรักในการเรียนเราก็พยายาม ศึกษาต่อ